อ้าววันนี้น้องชายโอ้ยหักปากกาทุกสำนักเลยนี่มา
ครับ เออ เหนื่อย
เราเราเราได้ลูกไหนที่ชนะวันนี้อะ
ลูกตีเขาขยันตีมาก
อ๋อแต่เราก็ถือว่าร่าง
มีศอกมีหมัดด้วย
ร่างกายวันนี้โอเคไหม
ครับผม โอเคครับ
ไม่ไม่โอเคครับรู้ตัวสามวันครับ
เออแล้วก็ดูแลวเนื้อตัวไม่ดีเลยนะ
ครับผม
มันเรทมันขึ้นมา มันถึงกับแพงขนาดนั้นอ่ะ
ครับ
แต่เราไม่ได้สนใจเลยนะนะ
ไม่ไม่ครับ
ขึ้นเวทีก็ทำหน้าที่ตัวเองให้ดีที่สุด
ครับผม
หมดยกห้าอะคิดว่าเราชนะไหม
ชนะครับ
อ๋อ
ตัวตัวตัวเขาเองเขามองว่าเขาก็ไม่น่าถึงกับแพ้
เขาก็ไม่น่าถึงกับแพ้
เรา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 รู้สึกไงครับ เราก็มองว่าเราน่าชนะเขาเองก็มองว่าเขาไม่
เราก็ขยันด้วยครับ
อืม จุดไหนเลยที่เรามองว่าเราเราสมควรได้รับการชูมือในวันเนี้ย
เราเดินทำพี่ เราตีตีตีตลอด เราตีเขาตี
ได้ลูก ได้ทรงเดินทรงขยัน
ครับผม ครับผม
เขาบอกว่าจังหวะนั้นที่เขาโดนศอกเขาก็ไม่ได้เมาอะไรไม่ได้
ครับมา
เขาก็มองว่าไม่น่าถึง
มีอาการเฉยๆ
อืม
เหมือนหลังเกม
สามยกดูอึดอัดเลยนะรู้รู้ตัวไหมว่าเป็นรองเยอะเลย
ครับผม โอ้รู้ครับ
ก่อนอื่นถามเลยว่าได้ฉีดเท่าไหร่เมื่อกี้เนี่ย
ประมาณสักสองแสนครับ
สองแสนโอ้โห
สองแสนกว่าก็ถือว่าโอ้โหนี่กินได้หลายเดือนนะ
ครับผม
นานๆนะนานๆได้ชกทีนะเอาเอาละโอเค วันนี้ทำใจแล้ว
คิดคิดคิดว่าบรรยากาศวันนี้นี่ช่วยเราเยอะไหมในการกับกับกับผลชัยชนะวันนี้ครับ
ก็ เยอะเยอะเยอะเหมือนกันครับกองเชียร์เราเยอะเหมือนกันครับ
โอเค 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 เอาฝากถึงขอบคุณติดตามมาหน่อย
สั้นๆเลยน้อง
ก็ขอบคุณเซียนมวยขอบคุณแฟนทุกคนนะครับ ผมที่ช่วยเชียร์ครับวันนี้ผมถ้าไปหน้าผมจะทำให้เต็มที่กว่านี้ครับผม
โอเค โอเค โอเคไปไปไปต่อครับ
ครับน้องยินยินดีด้วยครับผมยินดีด้วยครับ
ครับผมครับผมครับ
ไปเลย ไปเลย
แยก
เขาเรียกอะไรอ่ะ
ไปไม่ได้พาไปถ่ายรูปไหมเหรอเดี๋ยวไป
เขาเรียกเขาเรียกเขาเรียกอะไรอ่ะ
ฮะ
เขาเรียกอะไรอ่ะ
เขาเรียกเขาเรียกไปเขาเรียกไป
เรายังไม่ให้
ไปเขาเรียกไปนู่นเขาเรียกไปเขาเรียกไป
ก็ได้อาชีพสองแสนบาทนะสองแสนใช่ไหมสุรชัย
ครับผม
สองแสนนี่ซื้อวัวได้เป็นฝูงเลยนะ ได้อาชีพสองแสนกว่าสองแสนประมาณสองแสนนะตีตัวเลข
พี่ตอนหมดยกสามเราขอถามนิดนึงตอนหมดยกสามแล้วคิดไหมว่าเราจะกลับมาพลิกชนะตอนตอนตอนนั้นความรู้สึก
ก็ ยังไม่คิดเลยครับผม
ยังไม่คิดเลย
ว่าน้องน้องมันขยันมันมันมันใหญ่ด้วยครับ
ใจด้วย
เวลาเขาหลอกแทงมาเขาแทงเลยไม่เรา
แต่ว่ายกสี่เราก็ไล่ปั๊ม
ครับผม
ปั๊มตีทุกท่าเลยนะ
ครับผม
อีกอย่างหนึ่งเรารู้ตัวแค่สามวัน
อืมเห็นเขาบอกร้อยยี่สามขอแก้แก้มือ
โอ้ไม่ไหวพี่
โอ้ร้อยร้อยยี่สิบสามไม่ไหวเนี่ยร้อยยี่ห้าก็แตตายแล้วเนี่ย
นี่อาชีพเบ็ดเสร็จก็สองแสน
ครับผมทำ
ก็ยินดีด้วยสุรชัยยินดีด้วยครับ
ครับ
ก็นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับบรรยากาศหลังเกมของศึกมวยไทย
ไปตะแกเดี๋ยวตะแกปลาพวก
เราไปฉีดแล้วครับ
กระเป๋าแตกแล้วกลับบ้านกระเป๋าแตก
โอ้ยเดี๋ยวพี่
ฉีดสองแสนบาทครับ
เงินลูกพี่
โอเคครับประมาณนี้ครับบรรยากาศหลังเกม